คำว่าสมถะเป็นชื่อของวิธีการ วิปัสสนาเป็นชื่อของวิธีการ แต่การทำสมาธิคือทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก เมื่อเราบริกรรมภาวนาพุทโธก็ดียุบหนอพองหนอก็ดีสัมมาอรหังก็ดี สิ่งดังกล่าวนั้นเป็นอารมณ์สิ่งรู้ของจิต ถ้าเรามีสติสำทับเข้าไปสิ่งนั้นก็เป็นที่ตั้งของสติ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติแบบสมถะก็ทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก เป็นชื่อของวิธีการ บริกรรมภาวนาปฏิบัติด้วยวิธีของสมถะ เพ่งกสิณปฏิบัติด้วยวิธีของสมถะ หรือการเจริญอารมณ์กรรมสมถกรรมฐาน40ประการนั้นปฏิบัติตามวิธีการของสมถะ แต่ถ้าเรากำหนดจิตพิจารณาโน่นนี่ พิจารณารูปนามรูปนามรูปนามอย่างที่พระคุณเจ้าที่ท่านเทศไปก่อนนั้น เรียกว่าปฏิบัติตามวิธีการของวิปัสสนา ทั้งสองอย่างนี้ เป็นอุบายวิธีปฏิบัติเพื่อทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ มีปีติมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา เพื่อจะให้เกิดสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในธรรมตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติอย่าไปติดวิธีการ แม้ว่าท่านผู้ใดอาจจะคิดว่า เราไม่มีเวลาที่จะมานั่งสมาธิบริกรรมภาวนาพุทโธสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอ ลองปฏิบัติอย่างนี้ดู ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดเป็นอารมณ์จิต เมื่อเราเดินมีสติรู้ยืนมีสติรู้นั่งมีสติรู้นอนมีสติรู้ รับทานดื่มทำพูดคิดมีสติรู้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์จิต ทำไมจึงว่าเป็นอารมณ์จิต เรายืนได้เพราะจิตสั่งนั่งได้เพราะจิตสั่งนอนได้เพราะจิตสั่ง เดินได้เพราะจิตสั่งรับทานดื่มทำพูดคิดได้เพราะจิตสั่ง เพราะฉะนั้นเรามาฝึกสติสัมปชัญญะของเราให้รู้อยู่ที่ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดอันเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน เป็นอารมณ์ปัจจุบันเป็นปัจจุบันธรรม จิตรู้สิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์สิ่งรู้ของจิตเมื่อมีสติสำทับเข้าไปสิ่งนั้นเป็นที่ตั้งของสติ นี่ยึดเอากันอย่างนี้มันจึงจะไม่สับสน แต่ถ้าว่าท่านผู้ใดมีเวลาพอที่จะ ไปนั่งสมาธิบริกรรมภาวนาดังที่กล่าวแล้วนั้นก็ทำ ถ้าหากว่าไม่มีเวลาทำก็พยายามฝึกสติ ฝึกสติอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าท่านจะสงสัยข้องใจว่า ถ้าจะไม่นั่งสมาธิเพียงแต่ฝึกสติอยู่กับการยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดเท่านั้นจิตจะสงบเป็นสมาธิได้ไหม ขอตอบยืนยันว่าได้ ขอให้ทำจริง